สวัสดีครับ อยู่กับผมอภิชาติแทรกเตอร์ยนต์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนครับมาดูรถมือสองอีกหนึ่งคันครับที่ผ่านการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นรุ่น ห้าหกหนึ่งห้า เค ฮะ ขนาด แปดสิบหก แรงม้าครับ ก็เป็นรถตัวโฉมเก่าครับ โฉมปัจจุบันนี้จะเป็นตัว E Series ครับ ที่ประกอบด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นครับ ตัวแรกก็จะเป็น ห้าศูนย์เจ็ดหก อี ขนาด เจ็ดสิบหก แรงม้า ตัวกลางก็จะเป็น ห้าศูนย์แปดสอง อี ขนาด แปดสิบสอง แรงม้าครับ ตัวท็อปสุดของในตระกูล E Series จะเป็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อี ขนาด เก้าสิบ แรงม้าเทอร์โบครับ ส่วนตัวโฉมเก่าครับ ตัวเจนเก่าจะมีด้วยกันออยู่ สอง รุ่นฮะ รุ่นแรกจะเป็น ห้าสี่หนึ่งห้า ครับ ตัวที่สองจะเป็น ห้าหกหนึ่งห้า ครับ ขนาด แปดสิบหก แรงม้าเหมือนกันครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวครับที่ก่อนที่จะเป็นตัว อ่า E Series ตัวโฉมใหม่เขาเรียกว่า ตัว ห้าเจ็ดหนึ่งห้า อี ครับ ขนาด เก้าสิบ แรงม้าเหมือนกันครับ แต่ตัว ห้าเจ็ดหนึ่งห้า อี ไม่มีขายแล้วนะครับ ไม่มีลายผลิตแล้วครับ อันนี้ครับยางหน้าก็ใช้ชุดเดิมครับ ยางหน้าก็เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนยางหลังก็เปลี่ยนให้ใหม่สองเส้นครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันคาน น้ำมันเกียร์ฮะ ของเหลวชุดใหญ่เปลี่ยนหมดแล้วครับ คันนี้จะใช้คานหน้าของคาราโร่ครับ บูททองเหลืองครับ บูทกันสึกฮะ ของตุ๊กตาด้านหน้าด้านหลังก็เปลี่ยนหมดแล้วครับ ตีนซ้ายขวานะครับเปลี่ยนเรียบร้อย คันนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนแกนไฮดรอลิกด้วยครับ เพราะว่าตัวแกนเดิมเขาเป็นเป็นรอยเป็นตามดนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะฮะเจอปัญหานี้ครับ เปลี่ยนซีลเปลี่ยนโอลิงไม่หายครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เปลี่ยนแกนไฮดรอลิกจบทีเดียวเลยครับ แต่โดยปกติแล้วเวลาเราไปซื้ออ่าเขาก็จะขายยกชุดนะฮะทั้งกระบอกเลยเงี้ย ราคาชุดหนึ่งก็หลายหมื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานี้ทักเข้ามาเลยนะครับผมมีแกนไฮดรอลิกทุกไซส์ทุกขนาดครับไว้คอยรองรับเพื่อนๆนะครับ ฝาครอบตัวนี้ก็เป็นงานพับนะฮะแล้วก็ขึ้นรูปครับแล้วก็ตัดเลเซอร์ครับเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้ของเก่าเขาจะเป็นตะแกรงสีดำด้านหน้านะครับแล้วก็เป็นตัวพลาสติกนะครับเวลามันเจอกิ่งไม้เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกง่ายครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ฮะสองชุดซ้ายขวาครับตัวนี้ก็ อ่า มีจำหน่ายนะครับตัวนี้ครับทักเข้ามาได้ครับ ระบบเกียร์ครับเดินหน้าเก้าถอยหลังสามครับเหมือนตัวปัจจุบันเลยครับ control ตัวนี้จะเป็น control ลอยครับ เอามาติดตั้งไว้ตรงนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัว ด้านหน้าครับ control ด้านหน้า ระบบไฟเช็คหมดแล้วนะครับไฟหน้าสปอตไลท์แล้วก็ไฟท้ายใช้ได้หมดครับ ยางหลังครับสองเส้นนะฮะ เปลี่ยนให้ใหม่สวยๆเลยครับ แล้วก็พร้อมกับเวทฮะสี่ก้อนเลยเวทนี้จะเป็นของกมลครับสังเกตดูจะมีโลโก้ เค เอ็ม ที ครับเพราะว่าเมื่อก่อนรถจอห์นเดียร์ที่ขายในบ้านเราฮะจะประกอบจากโรงงานกมลครับ เอาท้ายครับลูกปืนซ้ายขวาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ใช้กันยาวๆครับอุปกรณ์ฮะแขนลากแขนกลางครบครับ ตัวนี้สภาพเครื่องสมบูรณ์นะครับเครื่องนี่จะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เครื่องไม่ไอไม่หลวมครับ เครื่องก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องครับกรองดีเซลแค่นั้นนะครับ ว่าคลัตช์กำลังคลัตช์ พี ที โอ ครับก็เช็คสภาพให้ใหม่เรียบร้อยครับใช้กันอีกยาวๆครับ คันนี้ก็ผ่านการทดสอบเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์โอเคครับ ปั๊มไฮดรอลิกครับโอเคฮะ เครื่องยนต์ร้อนปั๊มไฮดรอลิกทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ เกียร์ฮะเข้าได้ทุกเกียร์ไม่ดีดไม่เด้งครับ ในส่วนของคลัตช์กำลังคลัตช์ พี โอ ฮะใช้งานได้ปกติครับ คันนี้เดี๋ยวแจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถแทรกเตอร์อินวอยนะครับ ไม่สามารถที่จะ ทำทะเบียนได้ครับ เป็นเอกสารซื้อขาย โดยปกตินะครับที่รถรุ่นนี้ที่ผมขายอยู่ฮะ พวก ห้าสี่หนึ่งห้า ห้าหกหนึ่งห้า ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ไม่เกิน หกแสนห้าหมื่น นะครับ แต่คันนี้ผมขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ ตัวรถด้านหน้าครับ ก็คือสภาพนี้เลยอะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมองหารถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานอยู่ครับ ก็ถ้าชอบก็ทักทายกันเข้ามาครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวป่ารกเดี๋ยวผมหาพื้นที่ยืนเหมาะๆกันครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าหกหนึ่งห้า เค นะครับ ขนาด แปดสิบหก แรงม้าครับ ก็เป็นหนึ่งในรุ่นตระกูลสี่สูบครับ ใช้เครื่องยนต์ สี่พันห้าร้อย ซีซี ครับ เรียกตัวนี้เป็นโฉมเก่าฮะ ของรุ่นปัจจุบันเขาจะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ สาม รุ่นครับ ห้าศูนย์เจ็ดหก อี ขนาด เจ็ดสิบหก แรงม้าฮะ แล้วก็ตัวกลางจะเป็น ห้าศูนย์แปดสอง อี ขนาด แปดสิบสอง แรงม้าครับ ตัวท็อปสุดก็จะเป็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อี ขนาด เก้าสิบ แรงม้าครับ ก็เป็นโฉมใหม่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมเก่าเป็นเจนเก่านะครับ ตัวนี้ ไอ้ไม่เห่าไม่เห่ามาปรับพื้นที่ให้ <laughs> คันหน้าใช้ของคาโลครับก็เก็บรั่วซึมเก็บแน่นเรียบร้อยครับส่วนของชุดเกียร์ครับเรื่องของคลัตช์กำลังคลัตช์วิดีโอก็เช็คเรียบร้อยครับชอบใช้กันได้ยาวๆครับ ท่อนท้ายครับซ้ายขวาก็ตัดนะฮะดูระบบผ้าเบรกนะครับแล้วก็รั่วซึมอะไรต่างๆก็เก็บสภาพเรียบร้อยครับ ตัวโฉมเก่านะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สองรุ่นครับอ่าตัวแรกก็จะเป็นห้าสี่หนึ่งห้าครับ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นห้าหกหนึ่งห้าครับก็คือตัวข้างหน้าเรานี่แหละครับ